ตอนนี้ผมอยู่ที่ วิไลเกษตรนะครับ อยู่ในตัวจังหวัดชัยภูมินะครับ มื้อนี้มา อบรมนะครับ การส่งมอบโดรนนะครับ มากันหลายคนครับ เซอร์ไพรส์ครับ ที่ FC ถามหาครับ ช่างรวยครับ
หลักสูตรดำน้ำครับ
ยังเปิดหลักสูตรดำน้ำไว้ก่อนปะ
เปิดหลักสูตรดำน้ำคือเก่าครับ
เอาตอนนี้ช่างรวยไปอยู่สาขาใดครับ
อยู่หนองบัวแดงครับ
ไปอยู่หนองบัวแดงแล้วเนาะ นี่แหละครับช่างรวยครับ ที่ FC ถามหาครับ
หนองบัวแดง
น้องไซครับมื้อนี้มา
ผมย้ายมาได้
อบรมร่วมกันครับ
3 อาทิตย์แล้ว
ผู้ใดไปแทน
บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวกำลังเดินทางเข้าห้องอบรมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เลยมาช้าเดี๋ยวผมสั่งดันพื้นเลยดิโอ้
วิดพื้นวิดพื้น ไปเข้าห้องอบรมครับ โดรนการเกษตร ลุย
ไปกว้างไป
มีคนพูดแบบนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราก็หลักๆก็คือว่าความรู้2 วันนี้ก็พยายามจับให้เต็มที่นะครับ เพราะว่าจะมีโดรนอยู่สี่ลำกว่าที่จะดึง
ไปแสดงตัวเป็นเจ้าของว่าโดรนนี้เป็นของใครนะครับแจ้งตัวกับหน่วยงานกสทช ตรงนี้ก็คือขอครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ ยาวเลยตลอดชีพเลยไม่มีหมดอายุนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือถ้าตามกฎหมายนะครับ คือน้ำหนักโดรนนะครับ รวมสารเคมีนะครับ ต้องไม่เกิน 25 กิโลนะครับ และ หมายเลขของ DJI เวลาส่งมอบมาถ่ายของคูโบต้าบางทีเราจะสับสนครับก็คือ อาจจะพูดไม่เคลียร์หรือไม่ค่อยชัดเจนหรือนัดหมาย อันนี้ก็คือส่วนมากจะ ลูกค้าจะมองว่าการนัดหมายอาจจะติดต่อยากเลยเขาก็จะมองไม่ค่อยได้เต็มเท่าไหร่อันนี้ยกตัวอย่าง จากคะแนนเต็ม10นะครับ ก็คือ10 10 10 10อันนี้ลูกค้าให้ ข้อแรก5ไปนี่ก็ ถือว่าเรา ทำเสร็จกระบวนการเขาครับเข้าตรงนี้เขา
ช่างรวยเอาเหล้าขาวครับช่างรวย
รายงานมาหน้าเขาก่อน เดี๋ยวกลับไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือของเรานะครับก็จะเป็นในส่วนของสเปคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ลองนะครับ ปัจจุบันแรกๆเลยนะครับเราก็จะขายพวก K1 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมัยดึกดำบรรพ์เลย อันนี้ก็คือไม่มีแล้วนะครับ ก็เป็นเจ้าคุณปู่ไปที่เรียบร้อยนี่หรือเปล่านี่ไม่ใช่นะครับ ก็คือจุน้ำได้แค่20ลิตรเท่าเดิม T50นะครับ ก็ไม่ได้จุน้ำได้50ที่10:10นะครับเหลือเวลาไป อัดบุหรี่ด้วย10 นาที นะครับอ่ะเชิญเลยครับของเด็กขนมขนมครับบุฟเฟ่ต์นะครับกิน
พักเบรกครับพักเบรก
กินไม่อั้นนะครับ อยากกินอะไรต้องมาเจอวันที่30นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการ รีดพลังงานแบตเตอรี่ขึ้นไป
หลังจาก อบรมช่วงเช้าเสร็จนะครับ <coughs> จะเป็นทฤษฎี ส่วนหลายนะครับ ช่วงบ่ายนี่ก็จะเป็นปฏิบัตินะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยว แวะกินข้าวกันครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ร้านบ้านคุณย่านะครับ
ครัวคุณเต้
ครัวคุณเต้ มันครัวคุณรวยเด้ เดี๋ยวไปเบิ่งอาหารครับ ว่าแบบใด เป็นตาแซ่บบ่นะครับ บรรยากาศภายในร้านครับ คนหลายครับ ของคูโบต้าเป็นโซนพิเศษนะครับ โซน VIP ครับ โอ้ อาหารมื้อนี้ครับ บรรยากาศในห้อง หลังจากรับประทานอาหารมานะครับ แล้วก็เข้าห้องประชุมแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนทดลองบินโดรนเบิ่งนะครับ ว่าวิธีการใช้งานสิเป็นแบบใดนะครับ ก่อนที่ สิไปแนะนำลูกค้าได้นะครับ แนะนำส่งมอบให้ลูกค้าได้นะครับ ทดสอบขับครับ ทดสอบบังคับโดรน ครับ เดี๋ยวจะได้ลอง ขับทุกคนนะครับ ช่างที่มาอบรมมื้อนี้ครับ
โอละนอเลยเนาะ โอละนอเลยเด้อ สตาร์ทเด้อ สตาร์ทครั้งแรก แล้วตัดกันไหลบ่เป็น
เดี๋ยวเจ้าสตาร์ทไหมก็พี่
อันนี้ลำใหญ่ครับ แปดใบพัด